เลี้ยงเป็ดพื้นบ้านเป็นอาชีพเสริมครับพี่น้อง นี่ลูกเป็ดน้อยๆนะครับพี่น้องครับ สิบเอ็ด ตัวนะครับพี่น้องครับ ลูกเป็ดนะครับ กำลังกินหัวอาหารอยู่นะครับพี่น้อง อายุประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับนี่ครับ ลูกเป็ดนะครับพี่น้อง เลี้ยงไว้ในบ้านนะครับ เพื่อเป็นอาชีพเสริมนะครับพี่น้องกำลังกินเลยนะครับพี่น้องครับ อืม กำลังกินอร่อยอร่อย ช่วงนี้กำลังโต กำลังกินกำลังนอนกำลังดื้อนะครับพี่น้อง เปรียบเหมือนกับเด็กน้อยคนนี่แหละครับพี่น้องครับ เป็ดก็ นี่มีน้ำไว้ให้ด้วย นี่มีคอกแล้วนะครับพี่น้องเนี่ย คอกทำง่ายๆนะครับ รอโตก่อนค่อยขยับขยายนะครับพี่น้องครับ นี่พื้นที่ นี่ ใต้บ้าน ใต้เรือนของแม่เฒ่านะครับพี่น้อง <laughs> เอามาไว้อยู่ที่ใต้เรือนแม่เฒ่านะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตตอนโตนะครับพี่น้องครับ พบกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับพี่น้องครับ